หลวงพ่ออยู่
ที่เผาบงจีวรคือเผาของหลวงปู่เองนะที่ผมเห็นนะ
อ๋อเผา
เผาเจ้าของเองนะพอผมไปหาของมาเปลี่ยนแล้วก็ แกก็ใส่ปกติเหมือนเดิมแล้ว แต่ไอ้จีวรที่เผาเนี่ย มันไหม้ไปอยู่แล้ว แต่จีวรที่หลวงพ่อใส่เนี่ยไม่รู้มาจากไหน เนี่ยในช่วง ช่วงฤดูหนาวนะนี่ผมกองไฟให้หลวงปู่สวงให้หลวงปู่สวง แกก็ถอดออกก็เผาจีวรจีวรจีวรหมด ผมก็เห็น แบบก็ขึ้นไปเอามาเปลี่ยนให้ท่านในห้อง ก็กลับมาแกก็ ปกติเหมือนเดิม นี่นี่เผาจีวรครับ
เผาที่ไหนฮะ
ที่บ้านผมเองครับที่บ้านตะปิมหมู่ห้าตำบลบุเชษ อำเภอบุเชษจังหวัดสุรินทร์ที่บ้านผมเลยครับ
บ้านเก่า
ในบ้านผมเองเนี่ย
บ้านเก่า
ช่วงนั้น บ้านมันอยู่ข้างในนะ อยู่ในบ้านนะเดี๋ยวนี้ผมย้ายมาอยู่ทางนี้
แล้วท่านท่านเผาทำไมทราบไหมฮะ
อันนี้ ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันแกเปลี่ยนแบบไหนอะไรทำปริศนาให้ผมดูทำให้ผมดูหรือเปล่า ที่ ทำแบบผิดปกติแหละ ทำไมถึงเผาจีวรจีวรของท่านเอง ทำไม ผมไปเอาเสื้อผ้าหรือองค์จีวรมาเปลี่ยนให้ผมใหม่กลับมาผมเห็นเหมือนเดิมอีกทั้งทั้งที่จีวรนี่เข้าใหม่หมดแล้ว อยู่ในเหตุการณ์อยู่ในในสายตาเนี่ย เคยมีคนมาลองดีกับหลวงปู่เนี่ยหรือเปล่าผมว่าวิชานี้นี่ เป็นวิชา ที่หลวงปู่นี่ เป็นบารมีของหลวงปู่นะครับ ทำอะไรกับหลวงปู่ยากที่สุดยาก ใครจะมาทำหลวงปู่เนี่ยผมสามารถรู้ข้างหน้าได้ รู้ข้างหลังได้ มีคนจะทำหลวงปู่ในช่วงนั้นที่ผมอยู่กับหลวงปู่นี่เป็นนักเลงนะคนนั้นนะหลวงปู่สู้เหมือนกันนะ สู้จนชนะกับคนที่มาต่อสู้กับหลวงปู่เนี่ยช่วงนั้นอยู่ในเหตุการณ์ผมเห็นเหมือนกันเลย ที่บ้านจบก เป็นนักเลงเป็นนักต่อยมวย แต่สู้แล้วแต่สู้หลวงปู่ไม่ได้ละช่วงนั้นนะที่ผมเห็นนะเป็นคนบ้านสะเดา อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ ไปหารบกวนเอ่อ ขอเลขขอเบอร์ขอโชคลาภอันนี้นี่หลวงพ่อไม่รู้ไม่รู้ แล้วก็บังคับให้รู้เลย จน เกือบจะต่อยกันนะแต่ ไอ้นั่นมันหนีออก ไอ้นักเลงไม่สู้กับหลวงปู่ ช่วงนั้นเห็นอยู่ครับที่บ้านจะบกในทุ่งนาครับ แต่ช่วงนั้นมีมีคนจะเล่นกับหลวงปู่มากนะ มาลองเอาเหล้าให้กินเนี่ยใส่ในขวดเอ็มร้อย หลวงปู่ก็รู้ว่าเอ็มร้อยแกก็โยนให้เจ้าของคืน ช่วงนั้น ลองกับหลวงปู่เยอะแยะกับคนผู้หญิงก็มาลองด้วย หลวงพ่อ ก็ลองให้เหมือนกันน่ะมาขอเลขแกก็เขียนให้ที่ขาเนี่ย สิบปีก็ฉันเอาเลขตัวนั้นน่ะมาหลอกหลวงปู่ยังไงหลวงปู่ก็หลอกคืนน่ะแต่รู้ว่า มาหลอกหลวงปู่มาบังคับกับให้หลวงปู่ เลยแกไม่รู้ตรงนั้น รู้แต่แกไม่บอกเนี่ยคนมาไม่ดีแกก็ลองของไม่ดีเหมือนกัน มาทำอย่างไรแบบไหนก็ ตอบสนองอย่างนั้นแหละ นี่คือหลวงปู่สามารถรู้ว่าใครจะมาทำร้ายร่างกายแบบไหนแกรู้ล่วงหน้า นี่ความสามารถของหลวงปู่รู้ทันเหตุการณ์ นี่หลวงปู่สวงครับ
อืมอ่าอย่างเงี้ยอย่าประมาณหาหาพุทธแบบนี้แหละ
นะ
เอ
หมดแล้ววะ
อลอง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 นี่แหละ
หมดแล้วมั้ง
แล้วก็
มีอะไรข้างแล้วผมจะพูดตาม
เชื่อแล้ว
สมุนไพรอะ
เดี๋ยวก็นี่ว่าเผาเผาจีวรแล้วนี่เผาเผาเกศาเนี่ยเขาท่านท่านเผาทำไม
รักษาโรคอะ
ป่าป่าว่าท่านท่านเผาทำไมเผาเกศาเนี่ย ท่านเผาแล้วเห็นเป็นพิหารอะไรหรือเผาทำไมหรือทำไมต้องเผา
โอ้ เอาเอาเอาไปเข้าโรงพยาบาลว่าที่ผมเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย
เออแต่แต่แต่ก็เผา
เอาไอ้นั้นด้วยด้วย
ได้ได้เอาหมด นึกได้เอาหมดเดี๋ยวเลือกเอา
อ่า อ่า นั่นแหละอย่างนั้นแหละนะ
เดี๋ยวเขาจะจดไว้ได้อะไรมั่งจดไว้เสร็จเดี๋ยวเราจะเพดูที่หลังแล้วก็จะเลือกเอา
เอาหลวงปู่ก่อนเนาะที่ไปผมเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เมื่อปีประมาณนะสองพันเท่าไหร่นะจำได้ไหมไม่ผิด
สี่สิบห้ามั้ง สี่ห้าเลยมั้ง
สี่ห้าหลวงพ่อมรณภาพสี่สามสี่สี่สี่ห้า
สี่ห้าสี่หกว่าตอนไม่สบายน่ะ
อืม เอาเลย
ตอนที่ผมไม่สบายเข้าโรงพยาบาลเมื่อ ประมาณ ปีสองพันห้าร้อย สี่สิบห้าเนี่ย ถ้าผมจะไม่ผิดสี่สิบห้านะครับผมเข้าโรงพยาบาล ยืนก็ไม่ได้นั่งก็ไม่ได้ กินข้าวนั่งก็ไม่ได้ต้องนอนคว่ำหน้ากินข้าว พอ ไปดูที่ไหนก็ไม่หาย มันปวดเหมือนเดิมเจ็บเหมือนเดิมเดิม พอถึงโรงพยาบาลก็ เข้าไปอยู่นอนห้องพิเศษเบอร์สี่ แล้วก็ นอนที่เบอร์สี่แล้วเขาผู้หญิงก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ออกไปนั่งข้างนอก อยู่ข้างๆโรงพยาบาลบัวเชษฐ์ คนก็เข้าโรงพยาบาลเยอะไปดูแลกันเยอะห้องเต็ม ในห้อง โรงพยาบาลบัวเชษฐ์ มีคนหนึ่งไปเยี่ยมเอาไปนอนรักษาอยู่เหมือนกันญาติของคนไข้คนหนึ่ง
เขานอนก่อนแล้ว เขาไปนอนโรงพยาบาลก่อนแล้ว
เขานอนก่อนผมนี่ประมาณ สองสามคืนครับสามคืนครับผมไปนอนที่หลัง ผมก็นอนอยู่ห้องพิเศษเบอร์สี่ พอนอนเสร็จเบอร์สี่แล้ว คนนั้นที่ กินข้าวเสร็จไปที่คุยกันที่ข้างๆโรงพยาบาลบุเชษฐ์กินมากกินพลูตามภาษาของผู้หญิง ก็ได้คุยกันเรื่อง ฝัน ไอ้คนหนึ่งฝันว่า มีพระองค์หนึ่ง สูงขาวบาง แต่หุ้มผ้าจีวร ไม่ไม่เหมือนพระองค์ทั่วไป เกะกะ ไม่ไม่มีสภาพเรียบร้อยไม่สภาพเรียบร้อยองค์ องค์นั้นแต่เขาไม่รู้ว่าหลวงปู่อะไรชื่ออะไรเขาไม่รู้คนที่ฝันนะ ว่า ไอ้คนที่นอนห้องพิเศษเบอร์สี่เนี่ยมันไม่หายหรอก เขาบอกไอ้คนที่ฝันเนี่ย ไอ้คนที่นอนห้องพิเศษเบอร์สี่มัน ไม่หายหรอกเขาไม่บอกชื่อว่าคนไหนอะไรเขาไม่บอกแต่คนนอนห้องพิเศษเบอร์สี่คือผมคนผมแหละครับ เขาเล่าให้เมียผมฟัง พอคุยกันเสร็จว่าเมียผมก็ ขึ้นไปห้องพิเศษเบอร์สี่คุยให้ผมฟังว่า นู่นคนบ้านไหนบ่ ฝันว่าเห็นพระ นุ่ง สบงจีวรไม่เหมือนพระองค์ทั่วไป ไม่สภาพเรียบร้อย เขา เราให้ฟังว่า ฝันว่าหลวงปู่องค์นั้นเนี่ยคนที่นอนห้องพิเศษเบอร์สี่นี่มันไม่หายหรอก มึงต้อง เอาน้ำกูไปกิน ไปกินแก้วหนึ่งเออขวดหนึ่งอ่ะถึงจะหาย มึงไม่หายหรอกไอ้คนที่นอนห้องพิเศษเบอร์สี่ เมียผมก็บอกผมผมก็ได้ออกจากโรงพยาบาลก็ ขึ้นรถเอาผูกหมอนไว้ใส่ในรถผมก็ เอาน้ำขวดหนึ่งอย่างนี้แหละไป ให้หลวงปู่สวงที่วัดไพรพัฒนา ขึ้นรถไปหาหลวงปู่ที่วัดไพรพัฒนาแล้วก็มอบให้หลวงปู่ ทำ ทำน้ำมนต์ให้ดื่ม ไม่ อืมไม่ถึง สองอาทิตย์นะครับผมก็หายปกติเดินได้ อยู่ทุกวันนี้ขาผมจนมี ดูอันนี้ตัวเล็กอันนี้ใหญ่ครับไม่เหมือนกันครับใหญ่ อันนี้เล็กใหญ่พอเจ็บ พอเดินได้อยู่ทุกวันนี้ผมก็อยู่ได้ก็เพราะน้ำมนต์หลวงปู่สวงเลยครับ
เดี๋ยวเบรก
น้ำ
นี่มันหลุดอ่ะไม้มันหลุดอ่ะ ไม่เลยหลุดไป
อ้าว
ผ่านตกแล้วนี่
แต่มันเข้าอยู่แต่เสียงมันเข้าอยู่
แต่เสียงดังเออไม่ได้ดู
ไอ้ฟัน กำลังเพลินเลยกำลังมันเลย
ศักดิ์สิทธิ์
กำลังมันเลย
เข้าเรื่องตื่นเต้นแล้วนี่แหละตื่นเต้นที่สุดเอาใหม่เอาใหม่
แต่เสียงดังอยู่นะ
ดังเลย นั่งติดกัน เอานี่แหละโรงพยาบาลใหม่เลยแจ๋วเลยนะเรื่องนี้ขังแน่ เรื่องนี้จ๋า
เนี่ยน้ำน้ำมนต์เขาก็บอกอยู่
ไม่ ไม่เล็ก อันละสองหมื่นกว่าเนี่ยสองหมื่นห้า
นี่นะ โอ้โห
ตัว
ไวแสงไว
ไวเลส
นำก่อน
อืมกินน้ำก่อนให้น้ำก่อน
คนพูดเขมรไม่พูดไทยไม่ชัดดื้อดิ
นี่แหละดีเลยหายากต้องใช้งี้เนี่ย ไอ้คนจะไอ้คนพูดไม่ได้ก็อยากจะพูดได้
กระแซงมาด้วย
ไอ้รู้ภาษาเขมรภาษาไทยบ้างก็ดีเนาะ
รู้ดิแม่อย่างนี้เลย
ไอ้บางคนไม่รู้ภาษา
แต่
สบายไปซื้อของได้เปรียบไปซื้อของชายแดนน่ะ
เขมรอ่ะ
เตรียมไว้แล้วต้มไก่เอ้ยต้มปลาต้มปลา
แต่คนที่ฟังถ้า
โอ้ยฉัน ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
คน คนที่ฟังถ้าฟังคนพูดอย่างนี้คือคนไม่ได้กลั่นแกล้งนะไม่ได้เจตนานะคือทำปกตินะ คือคน
แต่ถ้าพูดถึงพูดอย่างนี้
คนพูดเนี่ย
ท่านท่านพูดเนาะปกติ
มันมันก็ทั่วไป
ครับครับ
ฟังได้หมด
ครับ
ปกติเนี่ยหลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยจะเป็นคนพูดน้อยได้วันละไม่กี่คำใช่ไหมอย่างที่
อืม
ไม่กี่คำนะครับไม่กี่คำแน่นอนครับไม่เกินสามสี่ห้าคำครับ
นะ เดี๋ยวมาก็พูดอะไรเดี๋ยวมาส่วนมากหลวงพ่อก็พูดอะไรมั่งเขาไม่กี่คำเนี่ยคนมาหาท่านท่านพูดยังไงมั่ง
หลวงพ่อพูดดีถามว่า
ไปไหน
เอ๊ะ เอ๊ะทำมัน
ภาษาเขมรน่ะแกเต้านาวันนี้
หลวงพ่อชวนมากนะ เหมือนส่วนที่ก็แกโตนาเนี่ยโตนาก็เรียกว่าไปไหนมาไหนอย่างนี้นะโตนาเรียกว่า ไปไหนแค่นี้
โตนะ
ถามแค่นี้
โตนา ครับโตนา
คำเดียว
ครับคำเดียวโตนา
อืมตัวนะ ตัวนาไปไหนมาไหนแค่นี้นะ
ครับ
ท่านพูดมาเยอะนะ
ไม่เยอะ
บายตึกเจีย บายตึกเข้าน้ำดีเดี๋ยวพูด
อืม
บายตึกเจียเข้าน้ำดี
ตัวนา อืมเอานี่แหละครับหลวงพ่อถาม
เป็น ครับ
เอาต่อเลยโรงพยาบาลเราเนี่ย
ครับ พอถึงโรงพยาบาลผมก็ เอารถใส่ พวกไอ้ผูกหมอนที่ไป นอนแล้วก็ใส่รถผมก็ มาถึงบ้านแล้วก็เอาน้ำไปขวดหนึ่งก็ให้หลวงปู่ทำน้ำมนต์ให้ดื่มช่วงนั้นนะ ไม่ถึงสองอาทิตย์แล้วครับผมก็ หายเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยหายได้เดินได้ นี่ก็ผมเคารพนับถือน้ำมนต์ครับหลวงปู่สวงเพราะผมตอนแกมีชีวิตอยู่นี่ แกเคยใช้ให้ผมไปหายา รากสมุนไพรต่างๆให้ ท่าน ดื่มนะแช่น้ำแช่ไอ้รากรากไม้ต่างๆนี่แกก็เอามาดื่มแกก็ปลุกเสก ดื่ม แกเดินไม่ได้แกใช้ให้ผมไปหารากไม้พอถึงแล้วก็แก ไปแช่ในน้ำ ในคันน้ำแกก็ดื่มเอง หลวงพ่อก็ อยู่ได้ชั่วคราว ช่วงนั้นนะ แกน่าจะตอบสนอง